สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะ คลิปนี้ใครนะคะที่ลบแอปเป๋าตังไปแล้วแล้วโหลดมาใหม่นะคะ สงสัยว่าข้อมูลเนี่ยจะหายไหมเดี๋ยวคลิปนี้นะคะรถจะพาไปดูนะคะว่าข้อมูลเราหายไหมจริง ๆ แล้วข้อมูลเราไม่หายนะคะ เพราะว่าเขามีฐานข้อมูลเราอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเพื่อความชัวร์เนี่ยเดี๋ยวรถจะมาลบนะคะ account นี้นะคะ เป็นแอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดมาใหม่นะคะ ตอนนี้เงินก็เข้าแอปแล้วนะคะ หนึ่งพันนะเราจะมาดูกันว่าข้อมูลจะหายไหมก่อนจะไปชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะทุกคนก่อนอื่นเนี่ยรถจะโชว์ให้ดูก่อนนะว่าตอนนี้เงินเข้าแล้วนะคะ กดที่คำว่าใช้สิทธิ์นะคะ ตอนนี้เงินเข้าแล้วเนาะเนี่ยดูรายละเอียดได้เลยเนาะเงินเข้านะคะวันนี้เนาะ หนึ่งพัน บาท โอเค เดี๋ยวรถจะพาทุกคนไปลบแอปเป๋าตังนะ เราจะลบ อ่าลบนะคะ ให้กดถอนการติดตั้งนะคะ ก็คือลบแอปเป๋าตังออกจากเครื่องนะคะ กดตกลงค่ะค่ะ ตอนนี้แอปเป๋าตังนะคะ ก็ได้ถูกลบออกจากเครื่องแล้วเนาะ ทุกคนเมื่อกี้นะคะ เราลบแอปเป๋าตังไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดาวน์โหลดนะคะ ก็เข้า Play Store นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าเป๋าตังนะ มันโชว์มาแล้ว เดี๋ยวเราจะกดเลือกเลยนะ คำว่าเป๋าตังนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดติดตั้งค่ะ รอมันดาวน์โหลดสักครู่นะคะ ติดตั้งเรียบร้อยนะคะ เขาบอกเราก็กดเปิดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะก็เข้ามาหน้านี้นะ ก็ให้กดคำว่าถัดไปด้านล่างนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งเบอร์โทรศัพท์ ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะคะ แล้วก็กดคำว่าขอรหัส โอ ที พี ใหม่ กดขอรหัส โอ ที พี ใหม่ค่ะ ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้เครื่องเนี้ยมันไม่มีซิมเลยนะ ข้อความก็จะเข้ามาในมือถือที่รถกำลัง <laughs> ถือถ่ายอยู่นี่นะคะ โอ ที พี มาแล้วค่ะ ศูนย์สี่สามเก้าเก้าสี่ ศูนย์สี่สามเก้าเก้าสี่ เครื่องนี้ไม่มีซิมนะคะ ทุกคน ซิมอยู่ในอีกเครื่องหนึ่งนะ มหัศจรรย์ไหมคะ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ่อไม่มีซิมอยู่ในมือถือแล้วก็ไม่สามารถสมัครเป๋าตังได้ สมัครได้นะคะ เราก็สามารถใช้เบอร์อื่น ซึ่งก็เป็นเบอร์ที่เคยใส่ในซิมนี้แหละ แต่พอดีว่ารถเปลี่ยนเครื่องเนาะ ก็เลยถอดมาใส่อีกเครื่องหนึ่งเนาะ และเครื่องนี้ก็ยังใช้งานได้เนาะ ก็ใช้แอปเป๋าตังได้อยู่เนาะ ต่อมานะคะ หน้าเอ่อข้อตกลงและเงื่อนไขนะคะ ตรงนี้ให้ทุกคนกดยอมรับนะคะ ตรงด้านล่างแล้วก็กดคำว่าตกลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งรหัสพินใหม่เลยค่ะ จะใช้รหัสเดิมเหมือนที่เราเคยใช้ตอนแรกก็ได้นะคะอ่ะขอตั้งรหัสผ่าน รถจะใช้รหัสเดิมนะคะ แล้วก็กดใส่อีกรอบนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่า อ่า รหัสนี้เราต้องการใช้จริงๆเนาะ เขาบอกว่าระบบสแกนนิ้วนะ นิ้วรถกดยกเลิกนะคะ แล้วก็จะเข้ามาหน้าแอปเป๋าตังนะคะ G Wallet เนาะ เรากดที่ G Wallet ตัวแรกนะคะ เลือกบริการ G Wallet ทีนี้เขาก็จะเข้าใช้งาน G Wallet ก็กดเลยค่ะ แล้วก็กดตกลงนะคะ ยอมรับเงื่อนไขทุกอย่างเนาะ กดตกลงอีกรอบค่ะ เขาก็จะให้วิธีการยืนยันตัวตน สอง วิธีก็คือผ่านแอปกรุงไทยเนาะ แล้วก็ อ่า บัตรประจำตัวประชาชน รถจะเลือกแอปกรุงไทยนะ พอดีว่ามีแอปกรุงไทยอยู่ในนี้เนาะ ถ้าใครไม่มีนะ แอปกรุงไทยก็ให้เข้าไป อ่า สแกนด้วยบัตรประชาชนเนาะ แล้วตรงนี้นะ เราจะต้องใส่รหัสผ่านของแอปกรุงไทยเข้าไปนะคะ ยืนยันตัวตนผ่านกรุงไทย Next สำเร็จนะคะ ก็กดดำเนินการต่อนะคะ บนแอปเป๋าตังเนาะ เขาก็จะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่เบอร์โทรศัพท์ ซึ่งโทรศัพท์อยู่ในมือถือที่รถถือถ่ายอยู่เนาะ เดี๋ยวขอดูรหัสแป๊บนะคะ แล้วก็สองสี่สี่หกหนึ่งสอง เขาบอกว่ารหัสไม่ถูกต้อง เดี๋ยวรถขอเช็คอีกทีนะคะ กดตกลงนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่ค่ะ เก้าเก้าหนึ่งสามเจ็ดแปด เมื่อกี้รถ อ่า ใส่ผิดนะคะ โอเค พอใส่ถูกนะ ก็จะเข้ามาแบบนี้ค่ะ ก็ให้กดคำว่า G Wallet อีกรอบนะคะ เขาบอกว่าระบบกำลังตรวจสอบข้อมูล คุณจะได้รับการแจ้งเตือนผ่านมือถือหลังจากระบบตรวจสอบข้อมูลสำเร็จนะคะ ก็กดตกลงค่ะ ก็รอนะคะ ถ้าสมมุติว่ายังไม่มี เอส เอ็ม เอส มาจริงๆแล้วปกติจะมี เอส เอ็ม เอส มาเลยนะคะ เดี๋ยวรถจะลองรอดูนะคะว่าจะมี เอส เอ็ม เอส มาไหมนะ ค่ะทุกคนตอนนี้เกือบจะบ่ายสามโมงแล้วนะ ก็สังเกตแอปเป๋าตังนะคะ ก็มีเหมือนข้อความเข้าแบบนี้นะ สองเนี่ย เลขสองอ่ะ แล้วในมือถือบนโทรศัพท์ไม่มีอะไรเข้ามาใน เอส เอ็ม เอส นะ แต่มีตัวนี้ขึ้นมาเราลองคลิกเข้าไปดูค่ะ ก็คือเขาบอกให้รอ อ่า เอส เอ็ม เอส ยืนยันนะคะ การตรวจสอบเนาะ แต่ไม่เห็นมีเลยเนาะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู เผื่อจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ ใส่รหัสผ่านนะคะ เข้าไป กดเข้า G Wallet ค่ะ โอเค ทุกคนรู้สึกเหมือนมันจะเข้าได้นะ เห็นไหม มันเข้ามาหน้า G Wallet ได้นี่น่าจะใช้ได้ ลองกดคำว่าใช้สิทธิ์ค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนก็คือข้อมูลเราอยู่ครบนะ เงินเข้าอะไรเรียบร้อยเนาะ ก็ใช้ได้ตามปกติเลยเนาะ ก็คลิปนี้ก็หมายถึงว่าเราต้องรอนะคะ ถ้าเขาบอกว่าให้เราเนี่ยรอผลการตรวจสอบนะคะ ก็ให้รอนะคะ อย่างคือรถไม่ได้เช็คมาหลังจากเมื่อเช้าที่ทำคลิปไปเนาะ แล้วก็รอนะคะ จนกระทั่งมาเจอตอนนี้บ่ายสามเนาะ เจอมันขึ้นเหมือนข้อความเข้าในแอปเป๋าตังอะ แต่ไม่มี เอส เอ็ม เอส มาบนมือถือนะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ สรุปว่าตอนนี้ลบแอปทิ้งไปแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเข้าแอปเป๋าตังได้ตามปกตินะคะ ข้อมูลเนี่ยอยู่ครบนะคะ เงินก็เข้าแล้วเนาะ ก็
สังเกตนะคะ ยอดเงินเมื่อเช้า หนึ่งพันหก บาทเนาะเป็นของพ่อนะ ตอนนี้ หนึ่งพัน บาทเป็นของแม่ เพราะว่า อ่า คอนเน็กกับแอปกรุงไทยนะ จะเป็นบัญชีของแม่นะคะ ดังนั้น อ่า ก็เรียบร้อยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ